มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ย แชร์กันสนั่นภาพเฟรเดริก อาร์โนกับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ลิซ่า ล่าสุดมีข่าวลือเกี่ยวกับการเลิกราของลิซ่า แล้วก็เฟรเดริกแพร่กระจายอย่างกว้างขวางบนอินเทอร์เน็ตนะคะ และเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน รายงานข่าวลือว่าลิซ่าและเฟรเดริก อาร์โนเลิกกันแล้ว หลังจากออกเดทได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตามที่เป็นข่าวแพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ และล่าสุดสื่อยังเปิดเผยภาพของชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเฟรเดริกกำลังกอดอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อเป็นการตอบสนองชาวเน็ตจำนวนมากยังคงเห็นพ้องต้องกันว่า ทายาทของหลุยส์วิตตองจะต้องยุติความรักของเขากับลิซ่าแบล็คพิงค์ไปแล้วอย่างแน่นอน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสองคนในภาพกลายเป็นน้องชายของเฟรเดริกกับแฟนสาวของเขาค่ะ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม แบ่งปันช่วงเวลาโรแมนติกของเขา พร้อมกับคำบรรยายว่าสุขสันต์วันเกิดที่รักของฉัน แชร์ภาพกันสนั่นเฟรเดริก อาร์โนกับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ลิซ่า สรุปแล้วเป็นน้องชายของเฟรเดริกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ